สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะผมในวันที่ เก้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนั่นเองนะผมก็เป็นวันนี้วันช้อปปิ้ง <laughs> อีกแล้วเหรอวะแล้วก็ไปตรงกับวันที่เขาเรียกว่าไปจอง iPhone กันนะครับผมนะคือ iPhone เปิดตัวไปเมื่อวันซืนใช่ป่ะวันนี้เขาสามารถจองได้แล้วแล้วก็ไป ได้วันที่ของวันที่สิบหกเออซึ่งของนี่แม่งก็แพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดว่าเอาจริงๆเนี่ยโทรศัพท์มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ต้องคิดดีๆก่อนนะครับผมช่วงนี้คือแบบมันเป็นข้าวยากหมากแพงอะไรประมาณนี้ก็ต้องมี money management กันด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซื้อคริปโตซื้อของหรือซื้อของใช้ก็ตามนะโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับผมติดตามแล้วยังไม่ได้กดกระดิ่งกดด้วยนะครับผมผมจะได้กำลังใจเพิ่มขึ้นนะผมเพราะว่าเวลาที่ผมอัพคลิปเนี่ยมันจะมีแจ้งเตือนให้กับคุณนะครับผมว่าเฮ้ยอัพคลิปแล้วนะมาคุยกันทุกวันนะอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนผมนะผมกาวคริปโต slash join นะผมนี่ลงมาตรงนี้แล้วก็สามารถโอนได้ตรงนี้เลยนะผมอ่ะตรงนี้อ่ะตรงเนี้ยมันจะมีขึ้น คิว อาร์ code นะครับผมสำหรับไปหน้าจอยนะแล้วตรงนี้อ่าในตรงนี้เลยนะครับผมนี่ slash join ตรงนี้นะครับผมหรือเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะไปเทรดที่ไหนนะครับผมเทรดที่นี่เลยก็ได้นะครับผมเอา Bitget เนี่ยเป็น trading platform นะครับผมที่มี Copy Trade เนี่ยครับผมแล้วความดีงามของ Copy Trade เนี่ยคือว่าเราตามหาเซียนนะครับผมเซียนเนี่ยจะผมจะเอามาให้ดูทุกวันศุกร์นะครับผมอย่างวันวันนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงประมาณสักบ่ายๆเนี่ยผมก็จะอัพคลิปวิดีโอนะผมเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกเซียนนะผมแล้วก็เอาเซียนเนี่ยมาดูกันนะผมว่าสามคนที่ผมว่ามาเนี่ยเนี่ยเขาเป็นอย่างไรและหน้าตามแค่ไหนนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นด้วยนะครับผมโอเคเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะผม Bitcoin เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม Bitcoin เนี่ยตอนนี้คือยังดูทรงๆเป็นการพักตัวนั่นเองนะผมพักตัวยังไม่มีอะไรมากนะซึ่งผมได้บอกว่าแถวๆเนี้ยเราอาจจะเห็นการ sideway ก่อนก็ได้นะครับผมคือการ sideway แถวเนี้ยมันเพื่อสำหรับในการพักตัวเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมา จากฐานตรงอ่า rising wedge ตรงนี้นั่นเองนะผมนี่จุดนี้เลยถ้าเกิดว่าตรงนี้มันหลุดลงไปนะผมก็อ่าเลยตามเลยแล้วกันนะครับผมแต่คือตอนเนี้ยคือเอาง่ายๆเลยเนี่ยช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่เรียกว่ามันเก็บของอยู่นะผมเก็บของไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมเออคนนะเก็บของอยู่เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ทุกอย่างเลยนะผมมันออกแนวแบบคว่ำไปแล้วนะแต่ว่าทีนี้นะผมสิ่งที่เอ่อเราจะต้องจับตามองนะผมก็คือลักษณะของกราฟซึ่งลักษณะของกราฟเนี่ยเราจะต้องดูกันว่า ไอการ test นะครับผมการ test อยู่ช่วงประมาณ หนึ่งเก้าหก เนี่ยเขาจะ test แล้วขึ้นต่อได้หรือเปล่า เออ อันนี้ก็อีกคืออีกเรื่องหนึ่งนะผม เราจะดูกันว่าตรงเนี้ยบริเวณแถวเนี้ยท้องช้างแล้วหรือยังนะครับผม เราก็ไปดูช่วงประมาณสักอ่า time frame หนึ่งชั่วโมงเลยแล้วกันนะผมข้าม time frame สี่ชั่วโมง เราก็จะเห็นว่าอ่าวันเนี้ยถ้าวันเนี้ยนะครับผม มันมีแรงซื้อเยอะขึ้นมากกว่านี้นะผม มันจะมีอิทธิพลว่าเฮ้ยขึ้นมาเลยเส้นนี้ก็ได้นะผมเนี่ยเห็นป่ะ อันนี้คือดูทรงๆแล้วเนี่ยมันเป็น ascending triangle นะผมที่เป็นลักษณะของกลับตัวของด้านสามเหลี่ยมนะผมก็คือ หนึ่ง สอง อันนี้อย่างเงี้ยสามไปเรื่อยๆนะผมก็เป็น ascending ถ้าเกิดว่ามันทะลุตรงนี้ได้นะผมก็ก็แรงซื้อที่ค่อนข้างมหาศาลอยู่นะครับผมก็รอดูกันต่อไป โอเค เรามาดูทางด้านฝั่งของ USDT.D นะผม Dominant เนี่ยตะกี้คือ sideway กันใช่ไหมเราก็ดูกันว่าอิทธิพลของอ่า time frame ทั้งวันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผม ตอนนี้ถ้ามองมองกันไปแล้วนะครับผมมันเกิดเอ่อเขาเรียกว่า divergence นั่นเองนะผมนี่ อันนี้คือไอ้เจ้าตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันขึ้น แต่ไอเนี่ย อาร์ เอส ไอ มันลงนะผมคือคือตัวขึ้นที่เร็วเนี่ยมันลงอยู่ ก็มีโอกาสที่ว่าเจ้าตัว dominant ของ stablecoin เนี่ยมันลดลงเรื่อยๆ ก็เป็นลางดีนะครับผมที่ Bitcoin เนี่ยมันจะมีการฟื้นตัวหรือพักตัวนั่นเองนะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีนะ ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าตัวนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะแล้วก็มีการโค้งลงอย่างต่อเนื่องเนาะเออโค้งลงนิดหน่อยใช่ไหมก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนอะไรเท่าไหร่นะผมก็รอดูกันต่อไปว่าไอ้เจ้าตัว dominant เนี่ยจะร่วงลงได้แค่ไหนนะครับผมถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้เริ่มร่วงลงแบบมีนัยยะสำคัญนะผมแสดงว่า Bitcoin เนี่ยกำลังจะขึ้นนั่นเองนะครับโอเค วันนี้เรามาดู Solana กันบ้างนะผมไม่ได้ดูมาหลายวันแล้ว ก็ปรากฏว่าอ่าเขาเริ่มล้อกับเจ้าตัว BTC แล้วนะผมซึ่งการล้อกับ BTC เนี่ยถ้ามองมองกันไปแล้วนะผมการ pullback ของเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยมีผลแล้วนะผมคือตอนนี้มันจะกลับตัวขึ้นไปบริเวณนักสามสิบเจ็ด ดอลนะครับผมซึ่ง สามสิบเจ็ด ดอลตรงนี้นะผมถ้าเกิดว่ามีการ test แล้วผ่านขึ้นไปนะผมก็มีโอกาสที่ว่าไอ้เจ้าตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นท้องช้างก็ได้นะผมถ้าเกิดว่าเป็นท้องช้างเนี่ยโอกาสที่จะเกิด Cup and Handle เนี่ยมีสูงมากเลยทีเดียวนะครับผมก็คืออ่าถ้าเกิดว่าตัดกันไปปุ๊บใช่ไหมแนวต้านเนี่ยจะอยู่บริเวณแถวๆสักประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ด เนี่ยโซนนี้นะครับผมเนี่ยก็เป็นเรื่องของ Solana นะก็มองมองกันไปแล้วนะผมว่า Solana เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นฝั่งขาขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่าขาขึ้นแบบอ่าไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่เนาะอืมก็ลองดูเป็นท้องช้างนะครับผมประมาณนั้นโอเคเรามาดูอะตอมกันนะผมอะตอมนี่ก็มี potential เล็กน้อยนะผมเกี่ยวกับเรื่องของอาการพุ่งตัวนั่นเองเนี่ยเห็นนะมีการทะลุเส้นออกมานะผมจาก sideway นะผมบริเวณสัก สิบสาม ดอลตรงนี้นั่นเองก็ปรากฏว่าเป็นการดึงราคาขึ้นไปเฉยๆนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยมันจะต้องมีการ test ลงมาบริเวณเส้นนะผมถ้าสังเกตดูนะผมว่า เจ้าตัวของอะตอมเนี่ยมันจะมีการเกาะเส้น อี เอ็ม เอ นะครับผมเกาะเส้น อี เอ็ม เอ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยอาจจะเป็นแนวรับที่สำคัญและแข็งแกร่งนะครับผมถ้าเกิดว่าใครตกรถเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็มองดูที่ว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยมันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับผมก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะผมก็อย่างที่ยังอยู่ในคงเส้นคงวาอยู่นะครับผมก็คือว่ามันมีการลงมาสี่ตรงนี้อย่างที่ผมว่าไว้แล้วก็มีการขึ้นห้าอ่าตอนนี้คือเอาง่ายๆคือตอนเนี้ยอ่ามันมีการปรับเปลี่ยน tokenomics ของอะตอมนะผมมันทำให้ไอ้เจ้าตัวอะตอมเนี่ยราคาเนี่ยมีความน่าสนใจนั่นเองนะครับผมซึ่งอ่าผมมองไปแล้วนะผมว่า สามสิบสาม ดอลเนี่ยอาจจะมาถึงก็ได้นะครับผมเนี่ยในช่วงนี้เลยแต่ว่าไม่ใช่ช่วงแบบใกล้ๆนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่ามองเป็น Elliott Wave เนี่ยตรงเนี้ยสามสิบสาม ดอลเนี่ยมีโอกาสมีสิทธิ์ถึงนะครับผมแต่ว่าแนวต้านของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเยอะมากทีเดียวนะครับผมก็มีช่วงประมาณ ยี่สิบสาม ดอลถึง ยี่สิบ ดอลเนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมก็จะเป็นแนวต้านไอแนวต้านใหญ่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราแปะตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมแนวต้านใหญ่คืออยู่ตรงนี้เนาะเออเดี๋ยวสักพักหนึ่งคงจะมาถึงตรงนี้นะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้าตัวอะตอมเนี่ยมันขาขึ้นแล้ว โอเคต่อไปเป็นออฟนะครับผมออฟนี้คืออ่าใครที่เปิด short ไว้นะครับผมก็น่าจะปิดปิดได้แล้วมั้งเพราะว่ามันเริ่มที่จะมีการแบบทำทำทรงกราฟนะครับผมเป็นการ sideway แล้วก็เพื่อเลือกทางแล้วเออซึ่งการเลือกทางของมันนะครับผมเป็นการ sideway เลือกทางที่แบบอ่าเขาเรียกว่ามันก็อยู่ในทรงที่ว่าเฮ้ยมันลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เจ้าตรงนี้นะผมก็คือเป็นฟิโบนัชชีซึ่งก็ใกล้ใกล้เคียงกันนะผมก็เลขตรงนี้ถ้าถามว่ามันจะเป็นการ pull back กลับไปขึ้นไปหรือเปล่าอันนี้ผม ยังมองมองว่ามันจะเตรียมที่จะขึ้นนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่ามันหลุดกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะมันก็จะขึ้นไปถึงประมาณสัก หนึ่งจุดห้าสามเก้า ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีการถ้าเกิดว่ามัน ไม่หลุดจากตรงนี้ใช่ป่ะแสดงว่ามันจบเวฟห้าตรงนี้นะผมแล้วก็ไหลลงต่อนั่นเองนะผมก็รอดูต่อไปว่าไอ้เจ้าตัวออฟเนี่ย มันจะเอายังไงนะครับผมโอเคมาตัวสุดท้ายของเรานะครับผมนั่นก็คือ Luna Classic นะครับผมหรือ LUNC นั่นเองนะผมอ่าเรียกเรียกสั้นๆเลยนะครับผมอ่าโอเคเราจะ เตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมว่าใครที่ยังไม่ได้ออกมึงออกได้แล้ว ออกได้แล้วนะครับผมออกได้แล้ว เพราะอะไรเพราะว่าอันนี้คือภาพจำเลยนะผมเป็นภาพจำที่อ่าหลังจากที่ กราฟเนี่ยมันตกลงไปแบบสุดหูสุดลิ่มทิ่มประตูเลยนะครับผมราคาตกแบบไม่ไม่เหลือยับไม่เหลือซากเลยนะครับผมมีการขึ้นมานะก็ ช่วงประมาณสักตรงนี้นะผมมีคนด่าด้วยนะครับผมว่าเอ้ยด่าในอาร์มบอกว่าวันหลังอย่าทำคริปโตนะเว้ยอย่าทำคอนเทนต์คริปโตนะเว้ยเออไม่งั้นน่ะผมทำให้ผมเนี่ยพลาดพันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์เลยเฮ้ยเดี๋ยวมึง ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่มีใครมาเตือนอะไรตรงนี้นะผมเขาแค่ recap เฉยๆเว้ยเออว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือเขาไม่ได้พูดถึงราคา ไม่ได้พูดถึงเทคนิคอลเขาไม่ได้ดูเทคนิคอลด้วยซ้ำไปเขาดูเกี่ยวกับเรื่องของ fundamental ไม่ใช่เทคนิคอลอ่าอ่าอย่างอย่างเทคนิคอลตามกราฟอะไรอย่างนี้เนี่ยผมเขาไม่ได้พูดถึงเลย เออ ดังนั้นแล้วเนี่ยไปว่าเขาไม่ได้ เขาอุตส่าห์แบบเอาเอาเรื่องมาเขาพูดเรื่อง tech นะเว้ยเออคริปโตที่มันเกี่ยวกับ tech เออดังนั้นแล้วเนี่ยซึ่งราคาของมันเนี่ยมันก็ประมาณว่ามันจากจุดต่ำสุดขึ้นมาจุดสูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะ หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตีไปนะก็เป็นอะไรที่สิบสี่เท่าสิบสี่เท่าเท่านั้นเอง เออซึ่งคริปโตเนี่ยมันขึ้นมาหลายเท่าอ่ะมันมันมันเป็นเรื่องปกติถูกไหม เออแล้วทีนี้นะครับผมไอคนที่ซื้อคนที่อะไรเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะ รวยกันตอนไหนเขาซื้อเขาซื้อเพราะอะไรพนันเหรียญมันตายแล้วแล้วอยู่ดีๆคนเนี่ยเข้ามาดูแลแทนดูควอนใช่ไหมก็คือเอาเหรียญพวกนี้มาเผามาโน่นมานี่มานั่นจนกระทำทำให้ไอ้เจ้าตัว LUNC หรือ Luna Classic เนี่ยมันกลับมามี potential แล้วทีเนี้ยเนี่ยมันขึ้นราคามันขึ้นมันแห่กันซื้อขึ้นใช่ป่ะถ้าเราดูตามเทคนิคนะครับผมณเวลาเนี้ยไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หก เนี่ยตรงนี้นะครับผมมันคือจุดสูงสุดของฟิโบนัชชีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะสูงขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับผม นี่สูงขึ้นไปกว่านี้อีกนะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะว่า เอ่อมันเป็น parabolic มันเป็น parabolic แบบแบบชันมากเลยเก้าสิบองศาแล้วอะคือปกติแล้วอะถ้าเราไปดูกราฟตัวอื่นอะมันจะขึ้นไปเสร็จปุ๊บใช่ป่ะทำ double top อ่าทำ dead cat bounce ใช่ป่ะแล้วก็ร่วงลงยาวดู Doge ดิ Dogecoin อ่ะบอกว่าจะถึงหนึ่งดอล สักพักหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดเท่าไหร่วะ ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหม ศูนย์จุดเจ็ดหก อ่ะแล้วก็ล่วงลงมาเนี่ยสภาพเนี้ยหน้าตาเดียวกันเป๊ะเลยนะก็อันนี้ก็เป็นเตือนกันไว้นะผมว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเข้าตอนเนี้ยไม่ทันยังไงไม่ทันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิด short เนี่ยอาจจะทันก็ได้นะผมเปิด short นะเปิด short หมายถึงเปิด short นะ อาจจะรวยมหาศาลคือเมื่อวานเนี่ยผมมีอยู่เส้นหนึ่งเนี่ยมีเส้นหนึ่งตรงนี้อ่าผมดู time frame หนึ่งชั่วโมงเลยแล้วกันนะผมอ่า time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเส้นนี้เป็นเส้นที่เตือนกันนะผมเนี่ยแล้วเส้นนี้ผมผมเปิด short ตรงนี้เออผมเปิด short ตรงนี้เลยนะ เออเห็นนะแล้วตรงเนี้ยผมได้มากว่าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ตามที่ใน Discord ที่ผมแปะไว้ดูนะครับผมแล้วทีเนี้ยเส้นเนี้ยมันเป็นเส้นที่เตือนเตือนเฉยๆเพราะว่าเป็นเตือนการ pull back ใช่ไหมคือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบเนี่ยผมใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันห่างกันมากนะผมจากตรงนี้หนึ่งมาตรงเนี้ย ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องดึงลงมาใช่ไหมแล้วเส้นเนี้ยคือเส้นเทรน เส้นเทรนในลายลายขาขึ้นใช่ไหมแล้วทีนี้มันหลุดออกมาก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะผมที่เออมันน่าจะมีการลงใช่ป่ะแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปนะครับผมจากตรงนี้เนี่ย อ้าว แล้วถามว่ารู้ได้ยังไงนะผมว่ามันจะลงอ่ะอย่างแรกเลยสัญญาณแรกเลยเนี่ย parabolic มาแน่นอนนะครับผม parabolic มา ประกอบกับ อาร์ เอส ไอ มีการ overbuy Stoch อาร์ เอส ไอ ดันแบบสุดกู สองอย่างนี้นะผมมัน confirm แล้วอ้าวเรามาดูอย่างที่สามกันนะผม นี่มาดูใกล้ๆกันเลยนะผมดูใกล้ๆดูใกล้ๆอ่าอันนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะผมเรากลับไปดู time frame สี่ชั่วโมงใช่ไหม time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ๊นี่นะครับผม Index Relative ตรงนี้นะผมมีการขยับลงนะผมขยับหัวลงใช่ไหมแต่ว่าดูราคานะผมดูราคาตรงนี้ดูราคาตรงนี้อ่ามีการขยับขึ้นนะผมจากหัวตรงนี้ จากหัวตรงนี้ไปสู่ตรงนี้ก็เป็นการแสดงว่าไอเนี่ยมันเป็น bearish divergence นะผม bearish divergence เนี่ยแม่งแรงกว่า bullish divergence อีก <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยไอ้เจ้าตัว parabolic นะครับผมมันจะมีสัญญาณหลังจากครั้งที่สามด้วยนะครับผมอ่าโอเคอันนี้ครั้งที่หนึ่งฮะอันนี้สองอันนี้สามอันนี้สามเนี่ยเริ่มแล้วอันนี้สี่ นะสี่อันนี้ห้าอันนี้ sell point อืมอันนี้คือ parabolic นะครับผมก็เป็นสัญญาณหลายอย่างด้วยกันเลยนะผมว่ามันจะถล่มดังนั้นนะครับผมใครที่ได้กำไรแล้ว กำไรคือกำไรมึงไม่ต้องไปกาวถึงหนึ่งบาทหนึ่งเซนหนึ่งดอลไม่ต้องไม่ต้องกำไรคือกำไร แต่สำหรับคนที่จะเข้าอย่าเข้า please ผม ถือว่าผมเตือนละผมเตือนละนะเออแต่ว่าถ้าใครอยากจะเข้านะผมตั้ง stop loss ละกันนะครับผม stop loss เถอะ นะเออสำหรับคนที่เปิด short ก็เหมือนกันนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งจะใครแม่งจะแบบ คือมันก็มีหลายทีนะผมที่วิเคราะห์กันแล้วแล้วแม่ง คนอ่ะแม่งแห่กันมาอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ย stop loss ด้วยเหมือนกันนะผม short ก็ต้อง stop loss โอเคป่ะเออจบนะโอเคถือว่าผมเตือนแล้วนะครับผมโอเคไป โอกาสสุดท้ายด้วยนะโอเคเอาเป็นว่าวันนี้นะผมเกี่ยวกับเรื่องของ Luna Classic เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรนะผมดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมี stop loss หรือใครที่ได้กำไรแล้วกำไรคือกำไรไม่ต้องไปสนใจว่ามึงจะกำไรเท่าไหร่กำไรคือกำไร มันดีกว่าขาดทุนป่าวะเออคิดอย่างนี้สิวะคิดอย่างนี้คิดอย่างนี้คิดอย่างนี้ให้ได้ก่อนเข้าใจป่ะเออมันเป็นบ่อนแปดแปดแปดดังนั้นเนี่ย Fundamental แม่งไม่ได้สนใจเฮียอะไรเลยครับผมโอเคป่ะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆมั่วขอได้กำไรด้วยนะผมแล้วก็ใครอยากสนับสนุนนะผมกาวคริปโต slash join นะผมนี่เลยอ่าสมัครตรงนี้แล้วก็หรือโอนตรงนี้ได้เลยนะผมหรือถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนผมให้มันโตได้ยิ่งขึ้นนะผมนี่ Bitget เลยนะผมแพลตฟอร์ม Copy Trade ที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้นะครับผมสามารถเข้าไปเทรดในนี้กันได้เลยนะครับผมโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผม